บนเส้นทางที่ขรุขระในการกระจายอำนาจไปสู่ประชาชน มีคนกลุ่มหนึ่งครับที่มีความเชื่อว่ากฎหมายในการจัดการทรัพยากรในท้องถิ่น ควรมีการปฏิรูป
ปัจจุบันนี้กฎหมายให้อำนาจ ให้กำหนดหน้าที่อำนาจหน้าที่ในการคุ้มครอง ที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันแต่ก็ไม่ให้ได้ให้อำนาจอปท.ในการที่จะไปออกคำสั่งให้ผู้บุกรุก ออกจากที่ดินอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็เคยมีคำพิพากษาของศาลปกครองแล้วว่าอปท.ไม่มีอำนาจตรงนี้เพราะไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้เราก็เขียนตรงนี้เข้าไปนะคะหรือว่ากรณีที่มีการเพิกถอนที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะคะหรือการอนุญาตให้คนเข้าไปขุดตักดินลูกรัง ขุดตักดูดทราย โดยที่อปท.และชุมชนไม่ได้มีส่วนร่วมเราก็เขียนกฎหมายให้เป็นลักษณะที่ว่าต้องแจ้งให้ทราบและต้องได้รับความเห็นชอบชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็จะต้องไปจัดกระบวนการรับฟังความคิดเห็นอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือเรื่องแร่ก็เช่นเดียวกันการออกประทานบัตร การต่ออายุประทานบัตรอันนี้ก็จะต้องได้รับความเห็นชอบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะคะหรือว่าแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะต้องทำประชาคมนะคะประสานกับหมู่บ้านทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ตั้งของประทานบัตร แล้วก็เสร็จแล้วก็ กลับมาพิจารณาข้อมูลทั้งหมดก่อนให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการใช้สิทธิชุมชนตามร่างกฎหมายนี้เป็นการใช้สิทธิผ่านกลไกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หากใช้เวลาพูดคุยกับชาวบ้าน สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือความรู้ของชุมชนเกี่ยวกับทรัพยากรของตนเอง และในองค์ความรู้ท้องถิ่นเหล่านี้ หลายครั้งความรู้ที่เป็นทางการกลับมองไม่เห็น
โอ้สำคัญมากครับเพราะว่าบ้านเราเป็นหมู่บ้านที่ว่าพอเพียงนะครับปลูกผักกินเอง ไม่ต้องไป ซื้อจากตลาดมานะครับพื้นที่เรา มันอุดมสมบูรณ์นะครับมันมีแร่ธาตุนะครับริมโขงนะครับพวกตะกอนมันไหลพัดมาเทมานะ
พื้นที่เกษตรริมฝั่ง และระบบนิเวศที่ชาวบ้านเรียกว่าคก เป็นรูปธรรมหนึ่งครับ ของสิ่งที่อำนาจรวมศูนย์ มองไม่เห็น
คกนะครับผมก็เป็นระบบนิเวศหนึ่งของในแม่น้ำโขงนะครับซึ่งเราจะเป็นส่วนเว้า คล้ายๆกับ น้ำวน เป็นร่องน้ำของจากแหล่งภูเขา นะครับผมที่ ไหลมาบรรจบ กับแม่น้ำโขง นะครับผมจะเกิดแล้วก็เลยเกิดเป็นช่วงเว้าแล้วก็ทางใต้น้ำจะเป็นแอ่งทรายหรือแอ่งโคลน จุดนี้เป็นจุดที่ว่าจะให้ปลาเล็กปลาใหญ่ปลาเนี่ยแหวกว่ายเข้ามาเล่นว่ายทวนน้ำเข้ามาเล่น ตามระบบนิเวศของเขาครับผมสส ถูกเลือกไปก็ไม่ได้มาลงพื้นที่จริงๆที่จะ หาความทุกข์ร้อนของประชาชนจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกับว่านึกขึ้นมาเองว่าปัญหามันน่าจะเกิดแบบนี้ควรจะแก้แบบนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผม
สืบเนื่องจากกระแสน้ำกัดเซาะตลิ่ง เพราะประเทศจีนได้สร้างเขื่อนในตอนบนของแม่น้ำโขง ทำให้กระแสน้ำมีความแรงมากกว่าปกติ รัฐตอนใต้ ทั้งไทยและลาว ได้ดำเนินโครงการเขื่อนกันตลิ่ง ตามแนวลำน้ำโขง เพื่อลดปัญหาการพังทลายที่เกิดขึ้น โดยในประเทศไทย ดำเนินโครงการตลอดแนวจังหวัดเลยและหนองคาย ออกแบบโดยกรมโยธาธิการ ก่อสร้างโดยบริษัทเอกชน ในขณะที่ชาวบ้าน เฝ้ามองถึงความผิดปกติ
ตรงนี้เนี่ยเขาเอาหินมาลงแล้วเนี่ยเขาจะทำนะได้ยินชาวบ้านเขาก็บ่นกัน ว่าจะไปทำทำไมทำตรงนั้นมันไม่มีประโยชน์บน ตรงที่เสียหายทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็พูดกันตลอดนะ ตรงที่มันเสียหายจริงๆไม่อยากจะทำ เราไปทำที่ ทำสวน น้ำลดไปเขาทำสวนอย่างนี้นะไปทำผมว่า ถ้าการทำแบบนะครับถ้ามาประชาคมไทยบ้านนะชาวบ้านนะ จะเอา จอดจุดเรือจุดไหน จะทำบันไดลงจุดไหน อันนี้เขาไม่ทำนะครับเขาไม่ทำเขาจะทำ ตามใจของเขานะครับ
ถ้าเกิดว่าไอ้ เขาทำมาถึงไอ้ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยไอ้คกตัวนี้คงจะหายไป ก็จะเป็นในช่วงของการวางไข่ที่เขา ไม่สามารถที่จะวางไข่ได้โดยเฉพาะในพื้นที่ของให้ปลาเข้ามาเล่นมาแหวกว่ายหรือมาหาอาหารกินเนี่ยคงไม่มีนะครับ แล้วก็คงอาจระบบนิเวศส่วนนี้ก็คงจะหายไปเช่นกันนะครับผม
อีกเพียงไม่ถึง10 กิโลเมตรจากลำน้ำโขง บนภูห้วยอ้อมในพื้นที่อบต.บ้านม่วงจังหวัดหนองคาย เช่นกันชาวบ้านเล่าให้ฟังครับถึงการเข้ามาของบริษัทเหมืองแร่ ในพื้นที่ป่าต้นน้ำ
ผู้นำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเขาก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าถ้ามีการขุดเหมืองจริงๆ ผลกระทบผมว่า 100% ครับกระทบ ต่อชาวบ้าน แน่นอนครับ ถ้าตรงนี้มีการขุดหรือว่ามีการทำอะไร ตัวที่ต้นน้ำมันก็จะไหลไปแม่น้ำโขงแล้วบ้านผมก็ติดน้ำโขงด้วยก็คงกระทบนะครับ
ไม่มีอำนาจไม่มี ไป ต่อรองกับใครเนี่ยก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ที่ผมเป็นลูกบ้าน
สิ่งที่ชาวบ้านมองเห็นกลับกลายเป็นบทเรียนจากพื้นที่รุ่นพี่ พื้นที่ตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย
ทำฝ้ายมีความสุขเพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติเราปลูกเองพอเราปลูกเข้าไปคิดว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาแล้วก็ออกผลผลิตให้เราแล้วก็มานั่งทำเราชอบลายนั้นสีนั้นสีนี้นี้เราก็ทำได้เราก็มีความสุข แต่ไปคิดว่ามีทองคำมีเงินเยอะเนี่ย ไม่ความสุขคงไม่มีแล้วค่ะ
ดาวันจันทร์หัสดีชาวบ้านตำบลคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ ที่ผันตัวมาเป็นนักพัฒนาเอกชน มีบทเรียนและบทวิเคราะห์เกี่ยวกับทัศนะของรัฐรวมศูนย์ ที่มีต่อประชาชน
คือที่ตรงนี้มันจะมีที่3ส่วนนะคือที่สปก.ที่ดิน2484ก็คือเป็นที่ดินที่ใช้ล็อกหักล้างถางพง เนี่ยฮะกองหินทิ้งอยู่นี่ คือตรงนี้ แล้วมันก็ชะลงมาที่ร่อง แต่ยังไง
ได้รู้สึกว่าอย่างนี้ฮะได้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะสมมุติว่าทองคำเนี่ยบอกว่าเป็นของคนทั้งประเทศใช่ไหมคะเพราะมันเป็นของแผ่นดินนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคนของคนทั้งประเทศแล้วให้คนรวมศูนย์จัดการคนรวมศูนย์คือใคร คนรวมศูนย์นั้นมีอำนาจมากพอที่ว่าเอ้ยฉันจะจัดการฟาร์มแชร์ของคนทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ไง คนรวมศูนย์คนนั้นคือคนกลุ่มหนึ่งที่รวมศูนย์เช่นเป็นผู้บริหารแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันจะจัดการแบบนี้ แต่ถามว่าคนทั้งประเทศอ่ะต้องการไหมในสิ่งที่คุณรวมศูนย์และจัดการมันคนที่เหมืองทองนี่กำลังจะบอกว่านี่มันคือของคนทั้งประเทศช่วยมาดูหน่อยแล้วก็ช่วยมาจัดการไม่ให้คนกลุ่มนั้นหรือรวมศูนย์นั้นจัดการมันนะ
มันรู้สึกว่าเราเองเป็นคนเลือกเขาเนาะ สำคัญเลยคือเราเลือกเขาแต่ว่าตอนหาเสียงเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้ทุกอย่างพอหลังจากหาเสียงนี้โดยระบบ จริงๆเราก็ศึกษาตรงอบตเองนะแม้แต่พวกเราเองที่เป็นอบตหลายๆคนที่หาเสียง หลายๆคนก็หาเสียงจากสิ่งแวดล้อมเพื่อทำสิ่งแวดล้อมเนี่ย พอถึงจุดนั้นมามันทำงานจริงๆก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าที่มีอำนาจที่เหนือกว่าอบตเนาะเขาคิดอย่างนั้นนะว่าเช่นผู้ว่าการจังหวัดในอำเภอ เป็นแค่คำแนะนำเขาว่าเป็นลักษณะการสั่งการพี่น้องก็ยังเน้นว่ามันแค่คำแนะนำไม่จำเป็นต้องตัดสินใจก็ได้ว่าองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะมีอำนาจตัดสินใจนะอะไรบางอย่างได้
คำว่านายฮะ บางทีเราจะเจอหลายครั้งมากเลยที่เราองค์กรปกครองท้องถิ่นบอกว่านายเรียกนายสั่ง นายลือนายเรียกเรานายสั่งเรานายกำกับดูแลคำว่านายคืออะไร คำว่านายในความหมายขององค์กรปกครองท้องถิ่นแต่ละที่คืออะไรถ้าคำว่านายนั้นหมายถึง ชาวบ้านที่เลือกเข้ามาถูกต้องแต่คำว่านายนั้นคือนายอำเภอผู้ว่า หรือว่าใครก็แล้วแต่ข้าราชการที่สูงไปกว่านั้นจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่สั่ง เขาตีความคำว่านายนั้นผิด
โดยนายสั่งมากูไม่ทำก็ได้อะไรเงี้ยโดยอำนาจประชาชนมันก็ไปแล้ว
คือว่าเขาโยนเพือกร้อนมาทางสภา ตอนนี้เนี่ยเพือกร้อนเนี่ยกำลังอยู่บนตักของประธานสภานะครับ ในฐานะที่ผมเป็นประธานสภา นะครับ
ผ่านเวลามา3 ปีทุกวันนี้หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่าให้ขอมันไม่ได้ขอต่อพื้นที่ป่านะ ที่อุ้งบอกว่าโยนเผือกร้อนเพราะว่ามันขอดูรายงาน ขอดูผลการจัดประชุมประชาคมย้อนหลังไป3 ปีที่แล้ว
ผมก็ มาขอคำปรึกษาจากพี่น้องเขาที่เฮ็ดแบบไหน นี่นะ ในส่วนของผมนี่คิดว่า ถ้าเขามั่นใจ นะครับ ถ้ามั่นใจก็เอาเข้าสภาเลยอำนาจสูงสุดเนี่ยบ่ขึ้นอยู่กับ ท้องถิ่นครับ เพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยเปรียบเสมือนกับ ไปบุรุษไปรษณีย์ครับ แค่ทางผ่าน
เป็นแค่บุรุษไปรษณีย์ ตอนนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
มันก็ จะพูด ยังไงดีล่ะ <laughs> จริงๆแล้ว การบริหารจัดการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย การกระจายอำนาจเนี่ยมันก็ กักๆอยู่อะ
ทำไมเขามาทำลายชุมชนเรา พอเราลุกขึ้นมาต่อสู้เขาทำไมว่าเราไม่ดี นี่แหละค่ะมันเป็นเรื่องที่ทำไมอะราชการอะ ระดับคนที่บริหารนะคะทำไมไม่มองชุมชนว่าชุมชนเขาต้องการอย่างนี้เขาไม่ต้องการนะทองคำอะทองคำที่ทำให้เดือดร้อนเขาไม่ต้องการเงินทอง เพื่อความรวยของเขาเขาเลยไม่มองชุมชนเราไม่มองตัวเราว่าเราได้รับผลกระทบทั้งที่ในตัวชาวบ้านเนี่ยค่ะมีสารปนเปื้อนอยู่ในเลือดอะเยอะเลยค่ะถ้าตรวจจริงๆแล้วเยอะมากขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะรอให้เราตายหมดหรือเปล่า
การตัดขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน และสร้างทัศนะที่ว่าองค์กรปกครองที่ใกล้ชิดที่สุดกับพวกเขาเป็นเพียงแค่บุรุษไปรษณีย์ ไม่ได้พรากเฉพาะความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ศักดิ์ศรีและภูมิปัญญาแต่มันพรากแม้กระทั่งชีวิต
ทำฝ้ายนี่มีความสุขอะค่ะได้ใส่ของเราออกไปอย่างเงี้ยเราก็ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจว่าที่เราทำมาเนี่ยก็ยังมีคุณค่า ความสุขก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
ความสุขจากการทำฝ้าย ในมุมมองของคนรวมศูนย์ ย่อมด้อยค่า เมื่อเทียบกับราคาของทองคำ